นี่คือความอเนกประสงค์ของเขาครับผู้ชมครับ รถขนเล็กนะ หาจะสูบบุหรี่ เดี๋ยวเขาจะตักใส่สิบล้อนะคุณผู้ชม อ้าว สวัสดีครับ YouTube ช่องสุภกิจ <laughs> เป็นยังไงแต่จะคลิปล่ะอ่ะ
ได้ครับได้หลายคลิปอยู่ครับอยู่นี่
ถ่ายคลิปแล้วเนาะ
แหมมาแต่ไสครับนี่
ตอนแรกว่าสิมาตาเศร้ามาตาจะโซนี่แหละว่าจะมาตาเศร้าแล้วพอดี
ไปพุ่นบ่ไป น้องบ่ครับ
เห็น บอบอเห็นงานเคลียร์ลิงอยู่อยู่บันกุดนี่ไหม
อ๋อครับ
กุดน้ำใสนี่ เห็นงานเคลียร์ลิงอยู่หันก็เลยจอดทายกันโดนเติบอยู่
แค่แค่ตอนนึงอยู่นนทรีศรีเดี๋ยวครับ
เออนั่นแหละขั้นนั่นแหละ
อ๋อ
ขั้นเดียวกันนั่นแหละคนไปกุดน้ำใสแล้ว
แม่โอ้ วัดเพิ่นก็ติดมาเหมือน
อ่าเราเบาอยู่ <laughs> อ้าวเจ้า
เริ่มมันไทย
เอส วาย เจ็ดห้า ซี ครับผู้ชมครับ ตั้งลำรอเหนียวไกลแล้วนะ
เอาตัวครับ เดี๋ยวไป
ได้ได้ครับผมขอบคุณครับ เจ้าตัวเล็กนะตัวเล็ก ตักดินใส่สิบล้อเลย กำลังเก็บ เก็บดินครับดินที่มันตก แล้วว่าดินส่วนเกิน อ่า ยกบูมอาร์มจนสุดนั่นแหละครับคุณผู้ชม ใจใหญ่มากเลยตักใส่สิบล้อ <laughs> โอ้ถ้ามีปุ้งกีแบบ หน้ากว้างๆเอาไว้เก็บงานเนี่ยน่าจะโอเคเลยนะ เป็นปุ้งกีแบบไม่ต้องมีฟัน เอาไว้เก็บงานเนี่ยน่าจะ work เลยครับ ปุ้งกีแบบฟันเรียบ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวครับผู้ชมครับมีแดดมีเมฆสลับกันไป อ่ะ มันก็จะใส่ได้แต่ท้ายๆนะ ก็ต้องตักใส่ ตักใส่หกล้อน่าจะพอดีอยู่ครับ สิบล้อก็อาจจะลำบากหน่อยนึง ยกบูมอาร์มสูงเป็นพิเศษแล้วก็ใส่ได้แต่ท้ายๆ ตรงนี้เกรดเดอร์เขาเกรดไปให้แล้วนะ แล้วก็มาเกรดสามารถตักใส่สิบล้ออีกทีหนึ่ง อ้าว อ้าวถ้าคลิปวิดีโอนี้มันดูมืดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่มีแสงเลย พยายามชดเชยแสงช่วยแล้วนะ โอ้ ขนาดมุ้งกี ศูนย์จุดสองแปด ลูกบาศก์เมตรครับ หรือประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม คิว จริงๆให้เล็กไปครับ SANY นี่น่าจะให้ยัก ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ นี่ก็จะเท่ากัน เท่ากันกับโกเบ เท่ากันกับอ่าโกเบ แล้วก็โคมัสุนะ เอส วาย เจ็ดห้า ก็ยังอ่าก็ได้ในเรื่องของราคานะครับ ราคาที่ประหยัดเออรู้สึกว่า SANY เจ็ดห้า ซี นี่ค่อนข้างจะที่จะมีความหลากหลายครับ หลากหลายในในเรื่องของเครื่องยนต์นะ มีทั้งเครื่องของยันมาแล้วก็เครื่องของอิซูซุนะครับแล้วแต่ประเทศนั้นๆจะเอาเครื่องยนต์ตัวไหนเข้ามาใช้ ประเทศไทยเราก็ใช้อิซูซุครับคุณผู้ชมครับเอ่อตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช้ สี่ เจ เจ ครับผู้ชมครับ น่าจะใช้เครื่อง Isuzu สี่ เจ เจ แต่ว่า แต่ว่าไม่มีเทอร์โบ แล้วก็แรงม้าเนี่ยจะน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า น่าจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับอ่าข้างหน้าผมมันก็มีล้อยางครับ เอส วาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ดับเบิลยู หนึ่งร้อยห้าเนี่ยตักใส่รถดำยางเก้าครับ รถดำหกล้อยางเก้า <laughs> แต่ว่าเจ็ดห้าเนี่ยตักใส่สิบล้อเลย ตักใส่สิบล้อยางพัน อ้าวเดี๋ยวจัดให้ชมกันยาวๆเลยครับคลิปนี้นะ เจ้าตัวเล็ก นานๆที่จะได้เห็นงานขุดดินหรือว่างานตักดินของเขา ส่วนมากก็จะเจอแต่งานวาเบาครับ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบแปดแรงม้าหรือหกสิบแปดแรงม้านี่แหละครับคุณผู้ชมครับ รถขุดเล็กผมเองก็ไม่ค่อยได้จำสเปคเท่าไหร่นะ ก็ใช้ ลูกโรลเลอร์ทั้งหมดครับด้านล่างห้าตัวด้านบนหนึ่งตัว ใบแท็กสี่สิบห้าเซน ใช้เครื่อง Isuzu ปั๊ม เค สาม วี มีลายยักษ์ลายไปปิ้งนะครับฟูจิห้าฟันขนาด หนึ่งจุดสองแปด ลูกบาศก์เมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า ตัน ค่าตัวรู้สึกว่าน่าจะอยู่ประมาณสักล้าน จะเป็นสักล้านแปดครับ ล้านก็อีกแปดแสนถ้าจำไม่ผิดนะล้านแปดล้านเก้า อ่าเล็กๆนี่ก็ อเนกประสงค์ สำหรับท่านใดนะครับที่มีใจรักในรถขุดหรือว่ามีใจรักในเครื่องจักรกลหนักก็สามารถที่จะเข้ามารับชมกันได้กับช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ ก็ฝากติดตามเพจ Facebook ช.วัชรพลด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ชื่อเพจแล้วก็ชื่อเฟซอ่าชื่อเพจแล้วก็ชื่อ YouTube นี่เป็นชื่อเดียวกันครับสะกดเหมือนกันเลย ก็ฝากเข้าไปติดตามหน่อยนะครับคุณผู้ชม ก็มี มีคลิปลงเหมือนกันครับในเพจนะ ก็ฝากเข้าไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับ แหมอากาศวันนี้เนี่ยร้อนอบอ้าวมากเลย มีแดดอ่อนๆครับแดดอ่อนๆแต่ว่าร้อนจัด อ้าว โอเคแล้วครับผู้ชมก็รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าเล็กพริกขี้หนู SANY เอส วาย เจ็ดห้า ซี ของทีมงานหจก.เจ้าเสียงท่าไม้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาละครับ